แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน แบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของลิเวอร์พูล ยอมรับว่าบรรดาผู้เล่นซีเนียร์ของทีมต้องออกมารับผิดชอบในงานที่ต้องทำให้หนักขึ้น เพื่อพาทีมกลับมาจากช่วงเวลาตกต่ำที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ความพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ด เป็นการแพ้ในพรีเมียร์ลีกสี่นัดติดต่อกันของแชมป์เก่า ซึ่งถือเป็นผลงานที่น่าผิดหวังสำหรับทีม โรเบิร์ตสันกล่าวกับเว็บไซต์สโมสรว่า เราต้องทำงานให้หนักขึ้นมันง่ายแค่นั้นเอง ทั้งในสนามซ้อมและในเกม ต้องฟื้นฟูร่างกายให้ดีกว่าเดิม ทุกคนต้องทำ เมื่อคุณอยู่กับสโมสรแห่งนี้ ผู้คนคาดหวังผลลัพธ์ แฟนบอลเดินทางไปเชียร์เราทั่วประเทศ ผมมั่นใจเลยว่าหลายคนที่อยู่ในอัฒจันทร์ทีมเยือนวันนี้ ก็เพิ่งไปแฟรงก์เฟิร์ตมา พวกเขาเสียเงินมากมายเพื่อมาสนับสนุนเรา ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก วิธีเดียวที่จะหลุดพ้นจากมันได้ คือทำงานให้หนักกว่าเดิม วิ่งให้มากขึ้น ดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิม เพราะผลการแข่งขันในช่วง ห้าหก นัดหลังมานี้แย่มาก และมีแค่พวกเราเท่านั้นที่จะแก้ไขมันได้ เรารู้ดีว่าไม่มีเวลาพักเลย วันพุธนี้ก็มีเกมอีก ต้องเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องดี เพราะเราได้โอกาสแก้ตัวเร็วขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเล่นให้ดีกว่านี้ และแสดงให้เห็นถึงความสม่ำเสมอในเกมของเรา คุณต้องสู้เพื่อควบคุมเกม ไม่มีทีมไหนจะยอมให้เราครองบอลได้ง่ายๆ แล้วถอยไปตั้งรับ ทุกทีมมีแผนรับมือเราอยู่แล้ว ผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกทุกคนเก่งมาก โดยเฉพาะทีมที่มีเวลาเตรียมตัวเต็มสัปดาห์ พวกเขาวางแผนมาอย่างชัดเจน และถ้าถามผม พวกเขาเล่นตามแผนได้สมบูรณ์แบบ ส่วนเรากลับไม่สามารถเล่นตามแผนของตัวเองได้เลย ซึ่งนั่นทำให้ทุกอย่างยากขึ้นมาก
หากใครชอบใจหรืออยากสนับสนุนเพจตัวน้อยๆของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ กับเพจเชียร์หงส์แล้วไง ใครไม่เชียร์ พวกเราเชียร์ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ พวกเราก็ยังเชียร์ และให้กำลังใจกันต่อไป